โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเค ผมไปดูคลิปฝรั่งมานะครับเขา เกมนี้นะครับเขาไม่ได้ให้เรามาเอาชีวิตรอดนะครับ เขาให้มาเรามาสำรวจนะครับท่านผู้ชม โอเคนะผมแบบ นึกว่าให้เอาชีวิตรอดมาตั้งนานผมโอ้จริงๆแล้วเขาให้เอามาดูนะครับ มันเกี่ยวกับโปรเจกต์เมืองดูไบว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน เราก็จะไปสำรวจกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็ผมเล่นนอกรอบมาทุกคนคือ ผมน่ะเดินทางมาตั้งแต่นู้นตรงนู้นเลยทุกคนดูตรงนู้น เดินมาอยู่ในตรงนี้ ค่อนข้างที่จะนานทุกคนนะ ผมไม่ได้ตัดลงคลิปนะเพราะมันจะนานเกินไปนะทุกคนโอเคแล้วก็จะมาซื้อรถกันเลยทุกคน วันหน้าบาย วิคูเลอร์ไฮเปอร์คาร์ ริทท็อป โมโตบิเคอร์ เพื่อได้รับ engine ที่คุณต้องการ โอเค car ทุกคน พวกเราสำหรับรถและถ้าคุณจะซื้อหนึ่งคุณจะ relax ฟรีในไอเทม ชาร์จ the color on โอเค speed powder โอเคทุกคนไปต่อตรงนี้ <laughs> S N pound 45 coin โอเค buy engine เลยนั่นรถของเราอยู่ไหนฮัลโหลรถอยู่ไหนทุกคน ไม่เห็นรถเลยตรงไหนใช่ไหมตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราคุยใหม่ทุกคน ไปคอมีอะไรบ้าง Buy engine อันนี้บอกราคา speed 2 บาทไอเนี่ย Luxury car 48 บาท Buy sense buy engine อะไรทุกคนโอ้ตรงนี้ buy
จุลภาค
Right here you go ขอบคุณสำหรับ recharge Cisco here you go อ้าวมันคืออะไรทุกคน คุณไปได้เลยมันบอกว่า จะไปไหนต่อที่เนี่ยฮัลโหลรถอยู่ไหนเนี่ยทุกคน รถผมอยู่ที่ไหน อยู่นี่เหรอรถ ไหนล่ะ ขับยังไง เฮ้ย ขับได้แล้ว เฮ้ยทุกคนนี่ไง เฮ้ยทุกคน มาจังหวะนี้ รถนี้ไม่แรงอ่ะเฮ้ยออกตรงไหนวะ เฮ้ย ลงยังไงวะ เอา ทีนี้ เอาลงไม่เป็นทุกคน ซุปเปอร์คาร์ของเรา ผมขอดูข้อมือก่อนนะ อะไรนะ กด Q ไม่ได้ กด T กด T ก็ไม่ใช่ทุกคน ลงยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล ผมต้องลงยังไงเนี่ย อะไรทุกคน ผมลงไม่เป็นนะ อ้าว จบแล้วทีเนี้ย <laughs> ทุกคนผมลงไม่เป็นนะ ทำยังไงดี โอเคครับ ไปกันต่อ ไม่เป็นไร เราจะไม่เคลียร์พวกมัน ไปกันเลย ไปกันเลย เลี้ยว เลี้ยว ชนไปแม่งทุกคน จังหวะนี้ครับ เราไม่เคารพกฎจราจรเลย ไปทัวร์กันทุกคน รถนี้ไม่ค่อยแรงนะทุกคน ชน ชนเลย ชนเลย จังหวะนี้ รถใครอะไรกันชน เอ้า เฮ้ย เอาทะลุเฉย เอาตอนนี้คือแบบ เราลงไม่ได้ทุกคน ทำยังไงดี ฮัลโหล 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 ลงยังไงก่อน ผมจะลองกดมั่วดูนะ กดตรงไหนวะ เอาทุกคน What is this? เอา กดตรงไหนวะ เฮ้ย โอเค ผมขอดูปุ่มก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้ อ๋อ ตรงนี้ โอเค โอเคทุกคน ผมเจอแล้ว มันต้องกด อะไรวะ สวิตช์เหรอ กดปุ่มสวิตช์นะครับ โอ้โห ผมก็ ตั้งนานเนาะ อ้าว เมื่อกี้นี้เรามาทางไหนทุกคน โอ้ ทางนี้ ทำไมเราไม่ขับรถไปล่ะ เออ เราจะเดินทำไมเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอเคนะ เดินไป เฮ้ย ตอนนี้ ผมอัดคลิปตอนนี้เวลาเท่าไหร่ผม โอเค ถ้าขึ้นกดคลิก คลิกขวาครับ ถ้าขึ้นกดคลิกขวา เอา วอนบัก เอาตรงนี้ไม่ใช่เหรอที่เรา อ๋อ ตรงนี้ ชนแม่งเลย กด spacebar ลงจากรถ แล้วก็มาขึ้นรถซุปเปอร์คาร์ เนี่ย เป็นไงทุกคนเท่ไหม เอา แม่งอย่างเท่ทุกคน ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปทุกคนไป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  จังหวะนี้ชนมั่วเละเทะ ไปไหนกันนี่ทุกคน เอาอาบังอาบังเดี๋ยวลงไปหาอาบังก่อนแป๊บนึงทุกคน ฮัลโหลสวัสดี Yes Marina Yes ยินดีต้อนรับสู่ Yes Martin Marina Chiles the Animes for in by one speed โอเคทุกคน โอเคโอเคมันคือแบบ ปั๊มน้ำมันนะทุกคนตรงเนี้ย ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูสำรวจก่อนทุกคนไปสำรวจก่อนแล้วนึง ไปดูสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ เฮ้ยทุกคนผมรู้สึกว่าผมเดินช้านะตรงเนี้ย ใช่ไหมคิดเหมือนกันไหม ตัวนี้รถที่เราชนไปรุ่นไหนวะโรลส์รอยเหรอรุ่นเนี้ย โรลส์รอย เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนทุกคน ตรงนี้มีบันไดด้วยตรงนี้ มีบันไดเราจะขึ้นไป ด้านบนนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้มันเป็นวิวนะทุกคน สำรวจพื้นที่ น่าสนุกดีนะผมว่าขึ้นไป ตรงนี้ก็ขึ้นไปสัน อ้าว รถเหรอ โอเคนะครับนี่คือชั้นบนสุดแล้วนะทุกคน เราสามารถขึ้นต่อได้ไหมเราจะดูทางก่อน น่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคนโอเค เฮ้ยตรงนั้นขึ้นได้ไหมทุกคน ผมจะลองเสี่ยงชีวิตไปนะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ ตัวนี้ก็เข้าซอกนี้ แล้วก็โดดตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้ขึ้นสามารถขึ้นต่อได้ ตัวนี้ชั้นสูงสุดหรือเปล่าวะ โอเคตัวนี้ครับชั้นสูงสุดแล้วนะครับ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะทุกคน เฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะอ๋อตรงนี้ก็เป็นจัว โอเคเราจะขึ้นไปสูงสุดของตึกเนี้ย ลองดูนะครับว่า ถ้าเราโดดลงไปมันจะตายไหม <laughs> หรือว่าจะให้เริ่มใหม่หรือว่าตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ ตรงที่ผมตรงเนี้ย มันจะหายไปหรือเปล่านะทุกคนผมจะลองดู เพื่อทุกคน ใครอยากให้โดดคอมเมนต์มาเลยครับ โอเคคอมเมนต์มาแล้วผมจะโดดแล้วนะ ตุ๊บไม่ตายนะทุกคนโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ก็มีนะ เราจะเป็นสไปเดอร์แมน โดด โดด โอ้ my god ตรงนี้ ไม่เป็นไร โดด ทั่ว ตัว H นะครับ ตัวนี้มันแปลว่าอะไรผมไม่รู้ตัว H ในเป็นโรงงานผลิตพวกก่อสร้างหรือเปล่าตรงนี้ทุกคน ผมไม่รู้นะ จากที่ผมดูมาเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นอย่างที่ผมว่านะครับทุกคน เป็นสิ่งก่อสร้าง หรือว่าอะไรนะ ไม่รู้แหละ โอเค ไปสำรวจกันต่อ ตอนนี้รู้สึกว่าแมปของเรามันซูมเกินไปไหมอะทุกคน เฮ้ยมันซูมยังไงวะ เอา กดตัวไหนวะ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมก็ยังไม่ชินปุ่มเท่าไหร่นะตรงเนี้ย โอ้ ไม่รู้เป็นอะไร ต้องศึกษาให้เยอะๆนะครับ ตรงนี้ เราจะไปเที่ยวชมประเทศดูไบกันทุกคน ด้วยรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ของเรา คันสีชมพู เป็นไง หล่อเท่ไหม ทุกคนครับ ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้รุ่นอะไรทุกคน ทุกคนสามารถ ทุกคน พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกผมได้ไหมว่ารถคันนี้คืออะไร รถอะไรนะ เบอร์22ด้วย โอเค ไปกันต่อ ข้างหน้า ไงเสียงรถ เสียงรถแม่งโคตรได้ทุกคนเห็น เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเข้าโค้ง เฮ้ย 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ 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 กระตุกมากเลยเกินทุกคน กระตุก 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 ชนไปหมดนะตอนนี้ เฮ้ย เราจะไปไหนวะเนี่ย รู้สึกว่ามันวนมาที่เดิมแล้วเนี่ยทุกคน เฮ้ย ไม่ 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 ไม่วน ไม่วนทุกคน ไม่วน ไม่วน อ๋อ ไปรถเล่นกัน ขับรถเล่นกันทุกคน เอ้า เอ้า วนมาที่เดิมเลยทุกคนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ใช่ เอาไป ตรงนี้ลองดู อ้าว ทุกคน เดี๋ยวผมดูแมปก่อนนะ มันดูยังไงวะ เดี๋ยวลงก่อน ลงก่อน ดูแมปก่อน ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนั้น เราต้องตรงไป ตรงไปข้างหน้านี่ใช่ไหม เดี๋ยว ตรงไป เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ อ๋อ ตรงนี้ ตรงไปตรงนี้ทุกคน โอเค ไป ขึ้นรถก่อนไป ไป ซิ่ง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  เลี้ยวตรงนี้ ตรงไปทีนี้ตรงไป ทางตรงไปเลยทุกคน ลงไปสำรวจกันว่าจะมีอะไรเฮ้ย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 ตรงนี้ เราขับเลนมั่วตอนนี้ <laughs> speed เทอร์โบ ตรงตรงจังหวะนี้ว่าไงทุกคน ตรงไปแล้วจะถึงเมืองแล้วทุกคน ตรงไปตรงไป ตรงนี้มีทางเลี้ยว เราเลี้ยวไปทุกคน เราย้อนศรครับตรงนี้ speed speed โอเค ตรงไปจนกว่าจะถึงเส้นทาง ตรงนี้มีทางแยกนะทุกคน เลี้ยวเลี้ยว ไปกันไปกัน ตามทางเนี้ย มันจะมีอะไร ผมรู้สึกว่ามันช้าๆทุกคน มันแหลกหรือเปล่าวะ เออ น่าจะแหลกนะทุกคนนะ สำรวจ สำรวจ เลี้ยว โอเค ลงก่อน ขอสำรวจก่อนละกัน เอา อ้าว ทุกคนครับ บั๊กแดก เออ ไม่ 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 ไม่บั๊ก ไม่บั๊ก ขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นแค่การแสดง จริงๆแล้วผมไม่ได้พูดคำหยาบนะทุกคนนะ โปรดเข้าใจไว้ มันเป็นแค่การแสดงนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับ ตรงนั้นมี trader ด้วย The Green Plant อ๋อ ตรงนี้มีสำหรับขายพืชสีเขียวนะครับ โอเค คุยกับเขาก่อน ยินดีต้อนรับสู่ Green Plant นะครับ Did you know คุณรู้ไหมว่าคุณ discover over 300 3,000 speed in Bodem in prox yourself in the green plant your animal อ๋อ พืชและสัตว์ใน spinning in the โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นร้านขายเกี่ยวกับพืชแล้วก็พวกสัตว์นะครับ โอเค เข้าไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ ชั้นแรกก็จะมีพวกหนังสือนะครับ หนังสืออะไรประมาณนี้ ที่นั่งเล่นตรงนี้นะครับ เราจะมีชั้น2ให้ขึ้นไปสำรวจอีก ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือเหมือนกันนะครับ มีเทียนไว้จุด มีเทียนไว้จุดหรือเปล่าวะ อ๋อ เทียนนะครับ เทียนไว้จุดนั่นแหละ ผมก็ไปพังของเขาเล่นซะแล้วต้องแก้คืนละ อยู่ไหนวะเทียนนะ เทียนอยู่ตรงนี้ เอามาแทนหนังสือ ไปเก็บ แล้วก็ ปักมาตรงไหนตรงนี้นะครับโอเค อันนี้เป็นหนังสือนะครับ โซนเกี่ยวกับหนังสือโอเคดูชั้นที่3กันว่ามีอะไรบ้าง ชั้นที่3ก็จะเป็นวิวนะครับให้ดูพวกพืชเฮ้ยต้นไม้สวยงามมากเลย ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหม สวยงามมากเลยนะผมว่าที่ดูไบเนี่ยมัน ดูหรูหราโรลส์รอย ดูน่าค้นหาหรูหราตรงนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับพืชนะครับตรงนี้ว่าเป็นอะไรบ้างมีหญ้าประดับตกแต่งอะไรสวยงามมากเลยครับ โอเค ไปดูกันต่อในส่วนของ ด้านขวาของเรานะครับก็จะมีพวก พืชเหมือนกันนะครับก็จะมีให้ขึ้นไปในชั้นที่4ตรงนี้นะครับทุกคนขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นข้างบนของ ต้นไม้เฮ้ยตรงนี้หลุมเฮ้ยไม่ใช่ที่ทางขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมี วิจัยเกี่ยวกับพืชนะครับเนี่ยพืชที่มันตายแล้วก็จะมาตั้งโชว์อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็ยังมีทางขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้ขึ้นไปอีกเป็นชั้นที่5นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นข้างบนยอดนะครับของต้นไม้ ต้นอะไรครับเนี่ยผม ทุกคนลองทายมาต้นอะไรเดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะ เฮ้ยต้นอะไรวะ ไม่รู้ต้นอะไรนะน่าจะเป็นต้นส้มหรือเปล่าตรงเนี้ย Guess Paris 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 ต้นอะไรทุกคนผมไม่รู้นะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็นโซนดอกไม้แล้วก็พุ่มไม้ตรงนี้ ทุกคนอยากเห็นอะไรแปลกๆไหม อยากเห็นสไปเดอร์แมนไหมทุกคน เดี๋ยวผมเป็นให้ดู เอาไหม <laughs> เอาไหมทุกคน1 2โดด ชั่วเรียบร้อย สไปเดอร์แมนครับโอเค ใครที่เข้ามาเล่นอย่าทำตามนะเพราะว่ามันเสียของเปล่านะเราเริ่มต้นใหม่นะทุกคน มันไม่ดีเลย อะไรที่เกิดมาตรงไหนเนี่ย เอลิคืออะไร ยินดีต้อนรับกับ คุณต้องการบางสิ่งบางอย่าง
จุลภาค
มันนี่ฉันต้องการเงิน16ให้มา16เหรียญนะครับ ให้มาแค่16เหรียญจะไปทำอะไรกินได้เดี๋ยวนี้มันต้อง50กว่าเหรียญแล้ว นี่รถอะไรเนี่ย รถตรงนี้เราไม่สามารถขึ้นได้ขึ้นได้นี่หว่าเฮ้ยรถสาธารณะเหรอ แรงอยู่ เก็บเงินไปครับ เก็บเงินไป ผมยังไม่เห็นแบบอาคารไหนที่มันน่าสนใจเลยทุกคน เกมนี้อ่ะ ผมว่า EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วผมว่า ผมไม่เห็นอะไรแล้วมันแบบแปลกตาเลยอะ ผมเห็นที่เดียวคือ วิวส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำพุใช่ไหมที่เราเพิ่งไป EP ที่แล้วนะทุกคน แล้วก็ EP นี้ก็จะเป็นต้นไม้แค่นี้ ผมไม่เห็นอะไรที่มันสนใจเลย อุ๊ย ดูพระอาทิตย์ตกสิทุกคน ลงก่อน ลงก่อน ช็อตนี้ทุกคนต้องได้ดู พระอาทิตย์ตกเมืองดูไบ เป็นไงทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบชัดๆนะ โอเค ตรงนี้ ดูดิทุกคน สวยงามมากเลย เอา สวยงามมากเลยทุกคนดูสิ โอเคครับ พระอาทิตย์ตกแล้วก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ถ้าอยากให้ผมเล่น mod Minecraft แบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมไม่รู้จริงว่าจะเล่นแบบไหน โอเคครับ สำหรับโปรเจกต์ mod ในส่วนของดูไบก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ กับบรรยากาศพระอาทิตย์ที่มันสวยงาม ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ